สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ วันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาชมนะครับเหรียญที่สวยงามและก็เหรียญที่มีความสำคัญนะฮะเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นวาระนะครับมีด้วยกัน2พระองค์นะฮะ2รัชกาลด้วยกันว่ามีลักษณะความสำคัญอย่างไรนั้นเรามาชมกันครับ เรามาชมเหรียญแรกกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของเหรียญ10 บาท2สีวาระที่23นะครับครบ90 ปีนะครับธนาคารออมสินนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่6นะครับดูสวยงามนะครับพระองค์ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลนะฮะ นอกจากนี้นะครับอยู่ด้านบนนี้จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่ามีความสวยงามอย่างไรเหรียญนี้และมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นี่เป็นในส่วนของนะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับในส่วนของเหรียญออมสินนะครับที่เราเรียกกันนะฮะหรือว่าเหรียญครบ90 ปีธนาคารออมสินนั่นเองนะครับของในหลวงรัชกาลที่6ครับอยู่ตรงกลางเหรียญนั้นนะครับเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะของออมสินนะครับด้านบนนั้นเขียนคำว่าครบ 90 ปีธนาคารออมสินนะครับ 1 เมษายน 2546 ครับและด้านนั้นบอกราคาก็คือ 10 บาทแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยครับทุกท่านครับท่านทราบหรือเปล่าครับว่า 3 ช่องนี้มีความหมายอย่างไรของธนาคารออมสินนะครับวันนี้ Siam Channel จะขออนุญาตนะครับเล่าพอสังเขปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่า 3 ตรานี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับตราที่1นั้นนะครับที่ช่องที่1นั้นนะฮะอยู่ด้านบนนี้เรียกกันว่านี่คือนะครับในส่วนของรูปวัชระนะครับซึ่งหมายถึง เครื่องหมายประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่6นะครับแต่อยู่ฝั่งขวามือนี้ช่องที่2นี้นะครับนี่คือหมายถึงว่ารูปฉัตรนี่หมายถึงนะครับ เป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับและช่องสุดท้ายนะครับช่องนี้ก็คือรูปของต้นไทรนี้นะครับก็หมายถึงนะครับความร่มเย็นความมั่นคงและก็ความเจริญงอกงามตลอดกาลนั่นเองนะครับนี่เป็นตราสัญลักษณ์ของธนาคารออมสินนะครับวันที่ครบวาระนั้นคือวันที่ 1 เมษายน 2546 ครับวันที่ประกาศออกใช้คือ 23 กรกฎาคม 2546 ครับมีกระบวนการผลิตนะครับเพียงแค่ 2 ล้านเหรียญเท่านั้นเองหากใครมีก็รีบเก็บเลยเหรียญนี้มีความหมายที่สำคัญมีความสวยงามมากๆเลยนะครับราคาซื้อขายตามท้องตลาดนั้นเหรียญนี้อาจจะฟังแล้วดูไม่แรงนะครับแต่ว่าทรงคุณค่าจริงๆมีการซื้อขายกันอยู่ราวๆ80 บาทถึง150 บาทนะครับเราไปชมเหรียญที่2นะครับว่ามีความสำคัญและก็มีความสวยงามอย่างไรนะครับ เรามาชมเหรียญที่2นะครับนี่คือเหรียญ10บาท2สีวาระที่31ครับครบ200ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับและก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่4นะครับขวามือเขียนคำว่าประเทศไทยเราไปชมความสำคัญด้านหลังกันนะครับว่ามีความสำคัญและก็สวยงามอย่างไรครับ นี่เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับที่อยู่ตรงกลางเหรียญนี้นะครับเรียกกันว่านี่คือรูปพระราชลัญจกรนะครับในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่4นะครับ เหรียญวาระที่31นะครับวันที่ครบวาระนั้นคือ18ตุลาคม2547ครับวันที่ประกาศออกใช้คือวันที่30กันยายน2547มีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ 3,500,000 เหรียญนะครับต้องบอกทุกท่านว่านะครับถึงจะผลิตเยอะแต่เหรียญนี้ต้องบอกไว้เลยว่านี่คือเหรียญประวัติศาสตร์นะครับที่น่าสะสมมากๆเลยเป็นเหรียญวาระนั่นเองนะครับโอกาสที่จะหาเจอตามท้องตลาดนั้นก็ใช้ง่ายนะครับประชากรชาวไทยมากกว่า 60-70 ล้านคนนะครับแต่จะเจอคนละเหรียญนี้ก็คงจะยากอยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็นะฮะแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับให้รีบเก็บนะครับทั้ง2เหรียญ2วาระนี้ไว้เนื่องจากว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ